สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของมันฮะ
คลิปนี้ม่อนก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง สิบ แอปที่นักแต่งนิยายนำไปสร้างรายได้ได้นะฮะสำหรับม่อนม่อนก็เป็นนักแต่งนิยายคนหนึ่งนะฮะที่ชอบแต่งนิยายแต่ไม่ชอบอ่านนิยายฮะคือม่อนจะรีวิวครีมไปด้วยแต่งนิยายไปด้วยเพราะส่วนมากก็เวลาแต่งนิยายก็ไม่ได้ถ่ายคลิปแบบแต่งนิยายหรอกนะแต่ม่อนจะมาพูดเรื่อง สิบ แอปที่เราสามารถแต่งนิยายและสร้างรายได้ได้นะฮะนวดเป็นคนชอบแต่งนิยายก็ประมาณนี้ละสิบแอปที่นวดจะมาพูดถึงในคลิปนี้กันนะฮะแอปที่หนึ่งคือแอปเด็กดีนะฮะเด็กดีนะก็มีฐานเยอะนะแต่บางครั้งเขาก็จะอ่านแต่อ่านเขาจะใช้ coin เอานะที่เป็นเหรียญเหลืองๆอ่ะหาซื้อต้องซื้อเอานะฮะเราถึงจะได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้เดี๋ยวม่อนจะเอาขึ้นให้ดูนะฮะแอปที่สองนะเป็นแอป Fiction Lock แอปที่สามารถแต่งนิยายได้น่าจะแต่งนิยายได้อย่างเดียวเป็นแอปที่ยังไงล่ะใช้น่าจะเป็นใช้เหรียญหรือการแชร์อะไรก็ประมาณนี้แหละก็สามารถหาไปอ่านดูได้นะฮะต่อไปนะฮะเป็นแอป e-book นะฮะ e-book น่าจะใช้ตังค์ซื้อนะครับก็ประมาณกี่บาทก็ไม่รู้นวลก็ไม่เคยใช้แอปต่อไปนะฮะคือแอป Read เอาไว้นะฮะคือแอปที่แต่งนิยายอันตัวสีฟ้าๆเป็นรูปตัว A นะเนี่ยนะฮะสามารถแต่งนิยายได้เหมือนกันนะฮะต้องใช้ coin เหมือนกันหนึ่ง coin น่าจะหนึ่งบาทนะน่าจะใช่นะเราสามารถปรับ coin ได้เองเลยนะฮะว่าเราจะเอาสิบ coin หรือยี่สิบ coin ก็ได้นะฮะแอป Comico นะฮะน่าจะ Comico เนี่ยน่าจะเป็นแอปที่ใช้สำหรับการ์ตูนอย่างเดียวหรือภาพมังงะอะไรประมาณนี้นะนะฮะก็จะประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราจะไปลอง search หาก่อนเรามาทำความรู้จักกับ Comico กันเลยใช่ฮะแอป Comico นะสำหรับมังงะหรือการ์ตูนนั่นแหละครับก็หนึ่ง coin เท่ากับหนึ่งบาทเท่ากันละมั้งนะต่อไปนะฮะเป็นแอปเว็บตูนนะครับแอปเว็บตูนเนี่ยต้องใช้ภาพวาดนะครับสำหรับม่อนก็วาดไม่เป็นแต่ต้องจ้างคนที่วาดเป็นนะมาวาดให้และเราคอยแต่งเรื่องให้เขานะฮะม่อนก็มีทีมงานอยู่แต่คือตังไม่พอซื้อ iPad และเราทำร่วมกันมันก็เลยอาจช้าหน่อยนะฮะสร้างน่าจะต้องเป็นสมาชิกของเขาละถึงจะได้มั้งนะครับน้องก็ไม่รู้เหมือนกันต่อไปนะฮะเป็น Ookbee นะฮะ Ookbee เนี่ยสามารถลงทั้งภาพวาดและนิยายต่อไปนะฮะเป็นจอยลดานะฮะจอยลดานี่คือห้องแชทและอ่านนิยายเรื่องสามารถเราแต่งเรื่องสั้นหรือเรื่องยาวก็ได้นะฮะถ้าเป็นเรื่องยาวนะห้าตอนตอนที่หกถึงจะเปิด candy และ donate ได้นะฮะมันจะมี เหรียญคือเหรียญหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย คือเราสามารถทำเป็นของขวัญให้นักเขียนได้นะครับเราสามารถเปิด candy ได้นะฮะตั้งเวลาไว้ก็แล้วแต่ทุกคนนะฮะว่าจะตั้งกี่วันถึงจะเปิด candy ได้นะครับต่อไปนะครับเป็นแอปทันวลัยนะฮะเป็นแอปที่แต่งนิยายคือแต่งนิยายมีฐานแฟนคลับอยู่ประมาณหนึ่งก็ประมาณร้อยสองร้อยนี่แหละสามารถเห็นได้เร็วมากเร็วจริงๆเลยนะฮะต่อไปนะฮะ iReader เนี่ยยังไม่เคยแต่งแต่ไปดูมาคร่าวๆก็จะเป็นการแต่งนิยายแต่ถ้าให้ดีคือเว็บตูนเว็บตูนนะจะสามารถหาฐานแฟนคลับได้เยอะที่สุดเลยนะครับคือในแอปนี้ไม่มีใครสปอนเซอร์ของน้องม่อนเลยนะฮะคือม่อนจะเล่ารายละเอียดที่แบบคร่าวๆให้ดูนะฮะว่าสำหรับเราเป็นคนแต่งนิยายเนี่ยคือเราจะแต่งแอปไหนดีแอปไหนไม่ดีนะฮะเราก็จะประมาณนี้กันนะครับสิบแอปนี้ม่อนจะลองให้ดาวนะฮะมีทั้งหมดห้าดาวแอปเด็กดีเนี่ยก็อยู่ประมาณสามดาวครึ่ง Fiction Lock เนี่ยยังไม่เคยดูเดี๋ยวม่อนจะลองเดี๋ยวนี้และถ่ายคลิปเดี๋ยวนี้ม่อนจะให้กี่ดาวบนหน้าจอเองนะฮะอีบุ๊กเนี่ยก็ยังไม่เคยลองเดี๋ยวม่อนจะหาเดี๋ยวม่อนจะขึ้นให้นะฮะว่าเราจะได้เท่าไหร่กันเลดเอาไว้เนี่ยอยู่ประมาณ สองจุดห้า ดาวนะฮะโคมิโคก็ยังไม่เคยลองนะฮะเดี๋ยวม่อนจะลองทดสอบดูกันนะครับเดี๋ยวว่าจะได้เท่าไหร่นะครับโอเคนะฮะเป็นเว็บตูนเว็บตูนอยู่ประมาณสี่ดาวนะครับอุกบีอุกบีก็ยังไม่เคยลองนะครับเดี๋ยวม่อนจะลองทำแล้วค่อยมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยได้กี่ดาวกันจอระดาจอระดาอยู่ประมาณ สามจุดห้า ดาวเหมือนกันนะเพราะว่าฐานแฟนคลับเนี่ยค่อนข้างดีอยู่แต่คือสมมติว่าเราแต่งเรื่องนี้ใช่ไหมเรื่องนี้มันขึ้นดีมากพอเราจะไปเปลี่ยนจะสร้างเรื่องใหม่ขึ้นมาฐานแฟนคลับก็มองไม่เห็นแล้วนะครับทันวลัยทันวลัยที่นวลทำมานะก็ดีอยู่ประมาณนึงนะครับก็ดีอยู่ประมาณนึงประมาณสามดาวนะครับ iReader ยังไม่เคยลองนะฮะเดี๋ยวม่อนจะไปหาลองกันหน่อยเดี๋ยวม่อนจะมารีวิวให้อีกครั้งหนึ่งคือครั้งนี้ม่อนจะมาพูดเรื่องสิบแอปนี้แหละที่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับสำหรับนักแต่งนิยายอย่างเราโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ม่อนก็จะมารีวิวแอปแต่งนิยายสิบแอปนะครับที่สามารถสร้างรายได้ได้เดี๋ยวคลิปหน้าม่อนจะมาหัดลองหัดเล่นเลยนะฮะว่าแอปแต่ละแอปเนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้เท่าไหร่กันแน่สำหรับคลิปนี้ม่อนก็ไปแล้วฮะสำหรับคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่เดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับบาย